สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งวิธีการเข่งโซ่รถครับ Honda Wave i ครับ เริ่มแรกก็ขันน็อตล็อกล้อก่อนเลยครับ บ่ต้องขันออกหมดนะครับ ขันพอแต่ว่ามันคายได้ซื่อ พอแต่หลวมๆหน่อยๆครับ บ่ต้องขันจนว่าออกหมดเด้อครับ ขันพอมันสามารถปรับโซ่ได้นะครับ ด้านหนึ่งก็เอาประแจจับไว้ อีกด้านหนึ่งก็หมุนน็อตออกครับ หลังจากนั้นก็ถอดฝาครอบครับ ฝาครอบโซ่ โซ่มันยานนะครับ เปลี่ยนโซ่ เปลี่ยนสเตอร์หน้าหลังได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ตอนนั้นลุงทูนก็ซื้อมาเปลี่ยนเองแหละครับ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง โซ่มันขูดกับไอ้ตัวบังโคลนนี่แหละครับ เสียงดังแก๊กๆๆๆอยู่ มื้อนี้ว่างๆครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งวิธีการเข่งโซ่ เข่งเองได้ง่ายๆครับ บ่ยากครับ วิธีการบ่ยุ่งยากอิหยัง เบิ่งครับ โซ่มันยานแฮงแล้วครับ วิธีการก็อันนี้ครับ ปรับน็อตหม่องหางปลานี่ครับ หมุนเข้าไป ให้หางปลามันดึงออกมานะครับ สังเกตเบิ่งเด้อครับนะ มันสิมีเส้นอยู่ หางปลานี่มันสิมีอยู่สองด้านครับ เวลาเราปรับนี่ก็ปรับให้มันส่ำกันเด้อครับ โดยสังเกตจากเส้นนะครับ เอาหัวของหางปลานะครับ ให้มันเสมอเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ครับ ที่คิดว่าเราดึงแล้วโซ่เรามันตึงนะครับ เราก็สังเกตเบิ่งนี่ครับ นับจำนวนขีดไว้นำก็ได้ครับ มาอีกด้านหนึ่งเราจั่งสิได้ปรับได้ส่ำกันนะครับ บ่ให้มันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งครับ ด้านนี้คือกันครับ หมุนน็อตหางปลาเนี่ยครับ หมุนดึงเข้ามาครับ หมุนดึงเข้ามาหาเจ้าของ ปรับให้มันส่ำกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตามขีดมาเลยครับนี่ สังเกตง่ายๆครับ บ่ยุ่งยากเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการดึงโซ่ให้มันตึงนะครับ แล้วก็หมุน หมุนเบิ่งก็ได้ครับ หมุนเบิ่ง บ่ต้องให้มันตึงแฮงครับ ให้มันพอดีพอดี ตึงแฮงหลายมันก็สิกินสเตอร์เฮาหมดเร็วนะครับ ลุงทูนก็ว่าเอาประมาณนี้แหละครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ปรับเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็หมุนตัวน็อตหางปลาอีกตัวหนึ่งนะครับ หมุนบ่ให้ตัวในมันคายออกมาครับ หมุนยึดเข้าไปให้มันแน่นครับ หลังจากนั้นเราก็มาล็อกล้อครับ ล็อกล้อไอ้ตัวแกนเพลามันครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ ดึงให้มันแน่นให้มันตึงๆเลยครับ ขี่ๆไปเดี๋ยวมันสิหลุดเด้อครับ <laughs> แล้วก็หมุนเบิ่งจักหน่อยครับ โอเคแล้วครับนี่เรียบร้อยแล้ว บ่ยุ่งยากครับ หลังจากนั้นก็ประกอบฝาบังโคลนนี่ครับ ฝาบังโคลนโซ่นี่ครับ ประกอบตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ่ยุ่งยากครับนี่ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดตามได้ครับ ขอให้มีประแจจักชุดหนึ่งครับ ล็อกน็อตเข้าไปครับ สองโต แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รุ่นอื่นๆ ก็สิคล้ายกันนี่ครับ รถบ่แม่นรถรุ่นใหม่ล่าสุดเนาะครับ รถรุ่นใหม่ล่าสุด เขาปรับแบบใดลุงทูนก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับ บางคันมันก็เป็นสายพาน บางคันก็เป็นโซ่ครับ แต่ว่ารถรุ่นนี้เฮาใช้มาดนแล้วครับ มันค่อนข้างจะเป็นรุ่นเก่าแน่แล้ว วิธีการมันก็แบบนี้แหละครับ ง่ายๆ รถคันนี้ซื้อมาหลายปีแล้วครับ ใช้อย่างเดียวครับ บ่ได้ล้างพอเทื่อครับ นี่ก็ล็อกให้แน่นเลยครับ น็อตสองตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดได้เด้อครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งตามวิธีการนี้นะครับ บ่มีหยังยุ่งยากครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ